วันที่ สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายชัยธวัช ตุลาธน เลขาธิการพรรคก้าวไกล ในฐานะผู้ประสานงานจัดตั้งรัฐบาลพรรคก้าวไกล ได้ออกมาปฏิเสธข้อมูลโควต้าที่มีการจัดสรรตำแหน่งรัฐมนตรีกระทรวงเกรด เอ ที่ปรากฏตามข่าว ซึ่งมีนายวิโรจน์ ลักขณาอดิศรเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย โดยระบุว่าไม่เป็นความจริง ตอนแรกที่ตนเห็นข่าวรู้สึกตกใจและงงมาก เนื่องจากตอนนี้ยังอยู่ในขั้นตอนการเจรจาทำ เอ็ม โอ ยู เท่านั้น นายชัยธวัชกล่าวต่อว่ายอมรับว่ายังไม่ลงตัวและยังไม่ได้ข้อยุติ ตนยังไม่อยากให้คาดการไปตอนนี้ เพราะจะกระทบต่อการเจรจาทำให้คนที่ถูกแต่งตั้งเป็นคณะเจรจาของแต่ละพรรคเข้าใจคลาดเคลื่อน และทำให้การเจรจาเป็นไปได้ด้วยความยากลำบากมากขึ้น นอกจากนี้นายชัยธวัชมองว่าการนำเสนอของสื่อมวลชนไกลเกินไป ตนยังไม่อยากให้สรุป ทั้งนี้พรรคก้าวไกลกำลังรอวาระจากพรรคร่วมจัดตั้งรัฐบาลที่จะส่งกลับมา ตนขอให้รอฟังการชี้แจงในวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมนี้ เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีซึ่งจะเป็นวันที่ลงสนาม เอ็ม โอ ยู โดยตอนนี้กำลังหาสถานที่เพื่อแถลงข่าว